สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองเด้อค่ะเด้อกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม วันนี้มาดามจะมาวางแนวทางของปู่โคราชนะคะของปู่โคราชลาวพัฒนาเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะสองงวดติดๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดใดได้ปังกับคอมเมนต์มาในเด้อค่ะให้กำลังใจกับปู่หน่อยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เรามาติดตามชมใหม่ว่าปู่ให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเนาะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะหลังจากเที่ยว งานบุญบั้งไฟเสร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิงเพิ่นวานเขาเนาะค่ะนาพี่สาวเนาะเพิ่นวานเขา เพราะว่าฝนตกบรรยากาศดีสุดๆพ่อแม่พี่น้องก็เลยเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากอ่ะเราไปดูตัวเลขแนวทางกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงแบบไหนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ มีใครได้ใครตามปู่โคราชไหมเนาะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะคะ เข้าไปเต็มๆนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ เข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปู่ไม่ได้เน้นให้เนาะค่ะขอเสียคือปู่บ่เน้นให้นี่แล้วถ้าปู่เน้นให้จะได้เข้าตัวเน้นๆก็จะได้ ปังปังสุดๆเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ต้องคิดว่าโอ้จักเสี่ยวตัวใดแน่มันบ่ เอฟ ซี ว่า อันนี้วิจัยซื้อเด้อค่ะเด้อบ่ได้วิจารณ์นะคะวิจัยค่ะ ไม่ได้วิจารณ์ เว้าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะเราสู่กันฟังวิเคราะห์ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ปู่เอ้ยเน้นมาให้เด้อบัดรุ่นเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี สิได้ตามถูกนะค่ะเพราะว่าตัวเน้นจะได้หนักหน่อยเนาะค่ะ ตัวไม่เน้นก็จะได้เบาหน่อยเนาะของปู่สองงวดติดแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์ก็เข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ งวดนี้มาเข้าอีกเจ็ดห้านะคะเต็มเต็มนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะรัฐบาลลาวออกศูนย์ห้าเจ็ดบนนะคะ ล่าง เจ็ดศูนย์ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเด้อค่ะอ่ะวันนี้เรามาติดตามชมว่าปู่ให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหมไม่ต้องเสียเวลารอช้าเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ชัดเจนบ่พ่อแม่พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอค่ะนี่จะเป็นของปู่นะคะ ปู่ให้มาวิ่งบนล่างหนึ่งกับสาม สองตัว หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่ง ห้านะคะ สองสามสองสี่สองห้า สามสามสามสี่สามห้านะคะอ่ะ มาดามเห็นปูขีดเส้นใต้เลขสามเด้อค่ะตัววิ่งมาดามเลยวงกลมให้เลยเนาะ ปู่อาจจะเน้นตัวเลขสามก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะแต่ปู่บ่ได้วงกลมเด้อค่ะปู่ให้มาบ่ได้วงกลมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามให้เบิ่งเนาะค่ะบัดสิว่าเอ้า คือบ่คือบ่วงกลมให้แน่บัดสิว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปู่ให้มายังไงมาดามก็ให้ไปอย่างนั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่ปู่ให้มาเนาะขีดเส้นใต้แต่ตัววิ่งเลขสามแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ขีดเส้นใต้ตัวอื่นเนาะค่ะเนาะที่ปู่โคราชให้มาอะ แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามปู่เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชนะคะที่ให้ตัววิ่งตัวโอ้ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะนะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงสองงวดติดแล้วนะคะสองงวดติดแล้ว ชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงสูง เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาดามให้ดูของเลขล็อกจิกอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเลขล็อกจิกลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ผ่านมา เก้าสิบเต็มเต็มไม่ต้องกลับนะคะตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปที่สามเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกัน ไม่ต้องกลับสองงวดติดของเลขล็อกจิก งวดนี้ถ้าใครจะตาม เพราะว่ามาดามลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครยังไม่เห็นเนาะ นี่จะเป็นของเลขล็อกจิกงวดนี้เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอค่ะเอาไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามจะให้ดูของ เซียนเซียนที่เข้าตัววิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอของปู่อีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะรอนะคะสำหรับคนที่จะตามของปู่ โคราชเนาะค่ะนี่จะเป็นของมาดามเข้าแต่ตัววิ่งกอดคอกันมาเก้ากับศูนย์เข้าแบบตรงตรง ตรงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเก้าอยู่ทั้งหน้าศูนย์อยู่เนาะ <laughs> ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครจะตามมาดามเนาะค่ะเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอจะลงให้นะคะ เพราะว่าของมาดามถือว่าผ่านเนาะตัววิ่งเข้าไปสามเด้งด้วยค่ะ แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์เข้าไปที่เก้านะคะ ตัววิ่งนะคะ แล้วก็ของทรงสุวรรณเข้าไปที่เจ็ดนะคะ เข้าแต่ตัววิ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ของ ของลุงส่งเนาะค่ะของลุงส่งก็เข้าไปแต่ตัววิ่งเก้านะคะ ของปูศูนย์เจ็ดเข้าไปแต่ตัววิ่งห้าค่ะ ของโซเช่ชาย เข้าไปแต่ตัววิ่งห้าจับคู่เฉียดมาก ให้ห้าแปดออกห้าเจ็ด งวดนี้ตามใหม่เนาะค่ะ แต่สามศูนย์ศูนย์สามทางทางอุบลเพิ่นได้เด้อค่ะเพราะว่าข้างหน้าเป็นศูนย์สามเนาะเข้าตัวเน้นตัวจ่อด้วยนะ ทางอุบลได้นะคะศูนย์สามสามศูนย์จะเป็นเลขล่างเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มทางอุบลเข้าตรงๆนะคะเข้าตัวเน้นตัวจ่อค่ะศูนย์สามล่าง ทางอุบลเนาะ ได้ศูนย์สามเต็มๆของเซียนหนุ่มเข้าแต่ตัววิ่งนะคะแต่ก็ถือว่าผ่านเนาะเพราะว่าตัววิ่งยังไม่หลุดนะคะเข้าทั้งบนและล่างนะคะ เดี๋ยวจะรีบลงให้ ชอบของใครบอกมานะคะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวมาดามจะลงให้เนาะค่ะเนาะ แต่ของเลขล็อกยิกลงให้แล้วนะคะเข้าไปติดตามชมได้นะคะ อ่ะมาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งสำหรับของปู่โคราชเนาะค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อจังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางเนาะค่ะสองงวดติดแล้วนะของปู่นะคะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ